รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ จังหวัดตากจัดบรรยายพิเศษผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ เจ็ด ในเรื่องศักยภาพการค้าชายแดนและการผ่านชายแดนของจังหวัดตาก โรงพยาบาลแม่สอดเสริมความรู้พยาบาลอบรมการป้องกันควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล ขนส่งแม่สอดเข้มงวดรถโดยสารให้คาดเข็มขัดหลังกฎหมายมีผลบังคับใช้ จังหวัดตากจัดการบรรยายพิเศษผู้บริหารระดับสูงเรื่องศักยภาพการค้าชายแดนและการผ่านแดนของจังหวัดตากค่ะ ที่โรงแรมเซ็นทาราแม่สอดฮิลรีสอร์ท อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เดินทางเป็นประธานในพิธีเปิดการบรรยายพิเศษผู้บริหารระดับสูงเทปคอร์ดรุ่นที่ เจ็ด เรื่องศักยภาพการค้าชายแดนและการผ่านชายแดนของจังหวัดตาก โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนวัฒน์พลวิชัย ผู้อำนวยการหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการค้าและการพาณิชย์ เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สวนีไทยรุ่งโรจน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย นายนิยมไวยรัตน์พาณิชย์ รองประธานสภาหอการค้าไทย นายสุวัฒน์พรหมสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายปรีชาใจเพชร นายอำเภอแม่สอด ดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด และหัวหน้าหน่วยงาน พร้อมตัวแทนหน่วยงานราชการ ภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมครั้งนี้จำนวนกว่า สองร้อย คน ด่านชายแดนแม่สอดเป็นด่านการค้าชายแดนที่มีความสำคัญ มีพรมแดนและเส้นทางการค้าติดกับประเทศเมียนมา มีอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจชายแดนสูง ซึ่งนับได้ว่าเป็นช่องทางการค้าที่สำคัญที่สุดระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมา ยิ่งไปกว่านั้น อำเภอแม่สอดยังมีศักยภาพสูง ในการพัฒนาเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ระดับภูมิภาคอาเซียน เนื่องจากเป็นเมืองที่อยู่ตามแนวเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ East West Economic Corridor และเป็นเมืองหน้าด่านที่เป็นประตูสู่อันดามันอีกด้วย เส้นทางนี้ยังเป็นอีกหนึ่งทางการค้าที่สำคัญในการเชื่อมโยงการขนส่งสินค้าจากภูมิภาคอาเซียน ผ่านไปยังทวีปยุโรปและตะวันออกกลาง โรงพยาบาลแม่สอดจัดการอบรมฟื้นฟูความรู้ประจำปีในด้านการป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาลค่ะ ที่ห้องประชุมเพชรชมพูโรงพยาบาลแม่สอด นายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด เป็นประธานเปิดการอบรมการฟื้นฟูประจำปี ด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลสำหรับพยาบาล โดยมีเจ้าหน้าที่พยาบาลที่ปฏิบัติงานในหอผู้ป่วยต่างๆ ของโรงพยาบาลแม่สอด และศูนย์สุขภาพชุมชนจำนวน สองร้อย คน นางสาวปรางทองเงือกงาม หัวหน้างานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลให้บรรลุเป้าหมายเนื่องจากพยาบาลเป็นผู้ให้การดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในการปฏิบัติการพยาบาลที่มีคุณภาพมาตรฐานทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อการรักษาพยาบาลผู้ป่วย ไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ไม่พึงประสงค์ หรือความเสี่ยงต่างๆ โดยเฉพาะความเสี่ยงด้านการติดเชื้อจากการรักษาพยาบาล ผลจากการนิเทศเชิงรุกหน้างานพบปัญหาการปฏิบัติตามหลักการป้องกันการติดเชื้อที่ไม่ถูกต้องหลายประการ รวมไปถึงมีความหลากหลายในการปฏิบัติ สร้างความสับสน และไม่เป็นแนวทางเดียวกันทั้งโรงพยาบาล ทางนี้ขึ้นกับความรู้ประสบการณ์ในการทำงานของแต่ละบุคคล ดังนั้นงานป้องกันและการควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล จึงได้จัดการอบรมฟื้นฟูความรู้ประจำปีด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลสำหรับเจ้าหน้าที่พยาบาลขึ้น ภายใต้แนวคิดการปฏิบัติที่เป็นปัญหาในการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล นายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดกล่าวว่าการปฏิบัติตามมาตรฐานการป้องกันการติดเชื้อเป็นสิ่งที่บุคลากรทางพยาบาลต้องให้ความสำคัญและมีความตระหนักอยู่เสมอ เพราะการปฏิบัติการพยาบาลต้องใช้หลักการด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อแฝงอยู่ในทุกขั้นตอน การติดเชื้อในโรงพยาบาลเป็นผลลัพธ์ทางด้านลบที่บ่งบอกถึงคุณภาพของการรักษาพยาบาล หากผู้ปฏิบัติขาดความรู้ละเลยการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่กำหนดไว้ ก็จะส่งผลเสียทั้งตัวผู้ป่วยและบุคลากร ทำให้ผู้ป่วยเกิดการติดเชื้อจากการรับบริการ หรือบุคลากรอาจเกิดการติดเชื้อจากการปฏิบัติงาน การอบรมครั้งนี้จึงเป็นการเตรียมความพร้อมของบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจในแนวทางและวิธีปฏิบัติต่างๆในการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ โดยคาดหวังว่าผู้เข้ารับการอบรมจะสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้การบริการที่มีประสิทธิภาพปลอดภัยทั้งตัวผู้ป่วยและบุคลากรผู้ให้บริการ ขนส่งแม่สอดเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมายให้ผู้โดยสารคาดเข็มขัดนิรภัย ลดการสูญเสียหากเกิดอุบัติเหตุค่ะ ที่ด่านห้วยหินฝนบนเส้นทางสายอำเภอแม่สอดถึงอำเภอเมืองตาก เขตตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายโสภาคศรีเพชร ขนส่งจังหวัดตากสาขาแม่สอด ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่อำเภอแม่สอด และตำรวจภูธรแม่สอด เข้มงวดกวดขันผู้ใช้ยวดยานพาหนะ ให้คาดเข็มขัดนิรภัย ซึ่งส่วนมากก็ได้ปฏิบัติตามกฎจราจร มีเพียงบางส่วนไม่ปฏิบัติ เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการตักเตือน แต่ก็มีผู้โดยสาร ซึ่งตามกฎหมายหากฝ่าฝืนมีโทษปรับถึง ห้าพัน บาท เช่น รถยนต์บัสสองชั้น ที่โดยสารแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าเต็มคันรถ มีผู้โดยสารที่ไม่คาดเข็มขัด ทางเจ้าหน้าที่จึงต้องกล่าวตักเตือน โดยระบุว่าการคาดเข็มขัดนิรภัยจะทำให้ทุกคนปลอดภัย หากเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามคำสั่งของนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ที่สั่งให้เข้มงวดการโดยสารที่ผิดกฎหมายทุกรูปแบบ ทั้งคนและรถหลังจากเกิดอุบัติเหตุใหญ่บริเวณดอยรวก เส้นทางสายอำเภอแม่สอดถึงอำเภอเมืองตาก เขตตำบลแม่ท้อถึง สาม ครั้ง ทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่สิบหก ราย กว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่า จากการศึกษาพบว่าสถิติผู้คาดเข็มขัดนิรภัยในการโดยสารรถ มีการสูญเสียน้อยกว่าที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้น ซึ่งเมื่อมีกฎหมายนี้ออกมา ทำให้จังหวัดตากต้องรีบนำมาบังคับใช้ทันที โดยเฉพาะเส้นทางสายอำเภอแม่สอดถึงอำเภอเมืองตาก เพราะเป็นเส้นทางอันตรายที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้ง สำหรับโทษที่กำหนดไว้คือ รถยนต์โดยสารที่ไม่มีเข็มขัดนิรภัย มีโทษปรับ ห้าพัน บาท เช่นเดียวกับผู้โดยสาร หากไม่คาดเข็มขัดนิรภัย มีโทษปรับ ห้าพัน บาท หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดช่วงเวลานี้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်မလေး ရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်မလေးရာဒီတချင်လေးခံစားပေးပါကောင်မလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ถ้ามีคน มาถามว่า คุณชื่ออะไร ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ตอบว่า จมะนามีขอไข่ဖြစ်တယ် จมะนามีขอไข่ဖြစ်တယ် จมะนามีขอไข่ဖြစ်တယ်ภาษาไทยแปลว่า ดิฉันชื่อ ขอไข่ ดิฉันชื่อขอไข่ ดิฉันชื่อขอไข่ ครับสมมติถ้าเราเจอกับพระ นะพระก็ถามมาเราว่า โยมชื่ออะไร โยมชื่ออะไรโยมชื่ออะไร ภาษาพม่าแปลว่าတကာနာမီဘလူခေါ်လေတကာနာမီဘလူခေါ်လေတကာနာမီဘလူခေါ်လေ ภาษาพม่า นะ แล้วก็ลองตอบ โยมผู้ชายคนนั้นนะตอบว่า ภาษาพม่าตอบว่า တကာနာမီ ကောကင်ဖြစ်တယ်တကာနာမီကောကင်ဖြစ်တယ်တကာနာမီကောကင်ဖြစ်တယ် ทีนี้เราอยากจะเพิ่มเติม คำสุภาพหรือ ภาษาพระถ้าเราคุยกับพระ คำสุดท้ายก็ต้อง ใช้คำว่า พยา พยาพยา แปลว่าขอรับถ้าเป็นผู้หญิงก็เจ้าข้า ก็ลอง พูดว่าတကာနာမီ ကောကင်ဖြစ်ပါတယ်ဖယားတကာနာမီကောကင်ဖြစ်ပါတယ်ဖယားတကာနာမီကောကင်ဖြစ်ပါတယ်ဖယား
ချစ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပါစေကွာလေးလေးတော့ရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြဲတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်။
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่ง และมาตรา สอง ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ประกาศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดตาก เรื่องแจ้งย้ายสถานที่ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ ห้า อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดทำการย้ายสถานที่ให้บริการจากเทศบาลนครแม่สอด เป็นที่ศาลาวัดชุมพลคีรี โดยมีกำหนดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยเจ้าหน้าที่จะทำการลงพื้นที่เพื่อให้บริการในวันอังคารที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์แก่ผู้ที่ต้องการมาติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ให้ได้ทราบโดยทั่วกันขอเชิญร่วมชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ว่าการอำเภอแม่สอด ร่วมกับธนาคารออมสินสาขาแม่สอด เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอดโดยกำหนดพิธีเปิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา และได้ทำการแบ่งสายการแข่งขันได้แก่ สาย เอ หนึ่ง ทีมปกครองหน่วยงานอำเภอแม่สอด สาย เอ สอง สมาคมครูแม่สอด สาย เอ สาม ตชด.แม่สอด สาย เอ สี่ ชมรมพ่อค้าแม่สอด และสาย บี หนึ่ง ธนาคารออมสินสาขาแม่สอด สาย บี สอง สมาคมฟุตบอลแม่สอด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาย บี สาม ชกรสี่ สาย บี สี่ แขวงการทางแม่สอด จึงขอเชิญประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวร เทศบาลนครแม่สอด